คือไม่เข้าใจไงจะนอนหน้าไปทำไมสิงห์นะคะ เฮ้ย มันเย็นหรือว่าอะไรลูกโอ้โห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  โอ้โหโอ้โห อึ๊บ เพื่ออะไรอ่ะลูก สิงโต หามามามาไปไปไป ยังติดใจ มิรู้ว่าอ่ะมามามา เฮ้ยเอ้ยจิ๊บเอ้ย สิงโต สิงเหนือเห็นนิ้วนิ้วดูนิ้วนั่นไง มันเป็นยังไง สิงเหนือ สิงเหนือครับอืบฐานราบฐานราบอืบฟืบอืส จะถึงกูไหมวันเนี้ย ฮะจะถึงกูไหมวันนี้จะถึงมามาเออมา อืบเออเออชอบหลาย มันคืออะไรยังไงฮึ เดี๋ยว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 อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง สิงเหนือ สิงเหนือ เออไงเอ็นลูกกูเก่งใช่ปะ จากข้างล่างขึ้นบน สิงเหนือครับ สิงเหนือครับ เดี๋ยวแม่ก็ร้องนะคอยดู เออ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 อืมโอ้ยโอ้ยโดนโดน เจ็บไหมเจ็บไหมอึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย save save หัวบน save หัวบน ชนหัวหน้า สิงโตหาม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 า ออกมาเถอะลูก เออเออ save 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 อุ๊บเอ้ย เอาไหมเอาไหมอ่ะอ่ะวัดพื้นไหมวัดไหมแปะไหม แปะไหมอ่ะ สิงเหนือ สิงเหนือครับ เออเออเออ เออ เออ สิงเหนือ